ปลูกเม็ดมะค่า ที่ 10 เพาะเม็ดวันที่ 5 พฤษภา นี้ก็ปลูกปีที่ 3 ถอนจากต้นที่ขึ้น รากแก้วขาดเขาก็ติดไม่ตาย นี่ก็สูงท่วมหัว เม็ดมะค่า เม็ดมะค่า ต้นนี้ก็เข้าปีที่ 3 ปลูกจากเม็ดมะค่า ปลูกหลังวันที่ 10 เพาะเม็ดวันที่ 5 กำลังแตกยอดเลยเนี่ย มะค่าที่วัดภูฆ้องทอง ในพื้นที่ว่าง เม็ดนี้ก็กำลังจะขึ้น เม็ดมะค่า มะค่า ไม้มะค่า ปลูกไม้มะค่าแทนไม้ยาง แล้งจัดไม้ยางตายหลายต้น ปลูกเสริมในป่าวัดภูฆ้องทอง อันนี้ก็เป็นไม้มะค่า อันนี้ปลูกหลายปีแล้ว อันนี้ปลูกหลังวันที่ 10 พฤษภา กำลังขึ้น ปลูกแทนต้นที่ตาย ต้นนี้ก็ปลูกไว้หลายปี มีไม้ยางไม้มะค่า